สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเพื่อเสี่ยงโชคในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ คลิปนี้ค่ะ ตามที่บอกกับท่านผู้ชมไว้ว่าจะนำเสนอแนวทางปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว ให้ได้รับชมค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านก็แม่นมากๆอีกเหมือนกัน อาจจะหลุดแต่ก็ไม่เกิน สองถึงสาม งวดอย่างแน่นอนค่ะ งวดนี้ก็จะนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมทั้งตัวเลขตรงงวดและก็ข้ามงวด และที่สำคัญก็คือ จะเปรียบเทียบเลขปฏิทินทั้งสามสำนักด้วย ค่ะ เดี๋ยวคำแก้วก็จะบอกว่าเลขปฏิทินมีตัวไหนบ้างที่มันตรงกันเนาะของทั้งสามสำนัก แล้วเลขไหนที่มันชนกันก็จะให้ท่านผู้ชมได้ ทราบพร้อมๆกันเนาะค่ะ แล้วก็ช่วยกันดูเลขเปลี่ยนแปลเลขใครเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์มาหน่อย ว่าเห็นตรงกันไหมค่ะ แล้วก็อยากจะฝากอีกท่านหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝากท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ Facebook ได้รับชมจากเพจจริงของเขยอีสานใต้เนาะที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ มีผู้ติดตามน่ารักร้อยกว่าคนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะค่ะ หลังจากที่เพจจริงอันเดิมถูกแฮ็กไปเนาะคำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็เสียดายเพจนั้นมากผู้ติดตามเกือบสองแสนแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มใหม่ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมช่วย สนับสนุนด้วยเนาะค่ะสำหรับท่านที่สะดวกจะรับชมทาง Facebook แต่ถ้าเป็นคลิปที่ละเอียดแล้วก็ความยาวได้ก็ YouTube ค่ะ เพราะว่า Facebook นะจะลงคลิปได้ไม่เกิน สี่นาทีครึ่ง บางคลิปอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าดูใน YouTube ก็คือดูได้จุใจเต็มอิ่ม แล้วก็ละเอียด เนาะถูกต้องค่ะ ก็ ฝากอีกแนวทางหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วกันค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปด วันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเลขออกตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่หนึ่งก็ เห็นชัดค่ะ ไม่สลับซับซ้อนค่ะ ง่ายๆค่ะ ข้างบนสุดเป็นเลขหก เลขหก เลขหกก็อย่าลืมกันเลขเก้า ต่อจากเลขหกก็เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเนาะ แล้วก็ข้างล่างสุดเป็นเลขแปด ชัดเจนค่ะ เลขที่มองเห็นทั้งหมดก็คือมีเลขหก เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขแปด เพราะฉะนั้น ก็จับได้สองหางค่ะ ง่ายๆเลย หกหนึ่งแปด หางแรก หางที่สองก็คือ เก้าหนึ่งแปด ค่ะ นี่คือตัวเลขตรงงวดค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดกันค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไป สิบหก มิถุนายน หกแปด ตัวเลขข้ามงวดนั้นก็ดูไม่ยากค่ะ ดูง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนสุดค่ะ เห็นเป็นเลขหกชัดเจน เลขหกก็อย่าลืมกันเลขเก้าค่ะ ต่อจากเลขหกก็มองเห็นชัดค่ะว่าเป็นเลขสี่ เลขสี่ ส่วนข้างล่างสุดถ้ามองเร็วๆง่ายๆก็คือมองเห็นเป็นเลขสอง ข้างล่างสุดเป็นเลขสอง แต่ถ้าดูดีๆก็ เป็นเลขห้าก็ได้ค่ะสำหรับเลขข้างล่างเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดก็คือมีเลขหกเลขเก้า เลขสี่เลขสองแล้วก็เลขห้า เพราะฉะนั้นคำแก้วก็จะจับให้ทั้งหมด สองหาง แล้วก็ กันหกกับเก้าอีกหางอีกสองหางเหมือนกันเนาะ หางแรกก็คือหกสี่สอง แล้วก็กันเก้าสี่สอง หางที่สองก็คือหกสี่ห้ากันด้วยเก้าสี่ห้า มีเท่านี้ค่ะสำหรับตัวเลขข้ามงวด เดี๋ยวเราจะไปสรุปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ดูกันไปแล้วค่ะสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเนาะ คำแก้วก็คิดว่าง่ายมันมองง่ายมากค่ะง่ายกว่าสองสำนักที่ผ่านมา ดูง่ายกว่าปฏิทินหลวงปู่สวงแล้วก็ปฏิทินแม่ต้น ค่ะ มาดูปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะงวดหนึ่งมิถุนายนหกแปด เลขที่ตีมาให้ก็ง่ายๆเลยค่ะมองมองเห็นชัดก็คือข้างบนเลขหกตรงกลางเลขหนึ่งแล้วก็ข้างล่างเลขแปด อันนี้คือคำแก้วมองเนาะแต่ถ้าคนมองดีๆก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ค่ะก็ชัดเจนค่ะหกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปดก็ต้องกันเก้าหนึ่งแปดค่ะเพราะว่าหกกับเก้ามันมักจะตีลังกา เลขหกหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งหกรู้สึกว่าพ่อชัยจะให้มาประมาณสองงวดเนาะ ก่อนๆนะคะสองงวด มันยังไม่ออก ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้หรือยังไงเนาะมันเป็นเลขที่พ่อชัยเคยได้ แต่ก็ยังไม่ออกรู้สึกว่าจะให้มาสองงวดติดๆเลยแต่มันก็ไม่ออกเนาะค่ะก็ตัดเล่นก็จะได้เป็นหกหนึ่ง หกแปดหรือว่าหนึ่งแปด เก้าแปด เก้าหนึ่งค่ะตัดเล่นเนาะสำหรับเลขตรงงวดก็มีสองหางง่ายๆค่ะ ก็ต่อมาก็ข้ามงวดไปหนึ่ง สิบหกมิถุนายนหกแปดข้ามไปวันที่สิบหกมิถุนาเนาะ ตัวเลขก็จริงๆแล้วมันก็มองเห็นเป็นสองหางค่ะก็คือ หกสี่สองกับหกสี่ห้า คำแก้วก็กันหกกับเก้าให้ด้วยก็เป็นเก้าสี่สองด้วยแล้วก็เก้าสี่ห้าด้วย หกสี่สองก็เป็นตัวเลขที่สวยงามค่ะหกสี่ห้าค่ะก็ถ้าชอบหางไหนก็อย่าลืมตัดเล่นเพราะว่าเลขปฏิทินนั้นจะ ออกสองตัวซะส่วนมากเนาะค่ะส่วนมากจะไม่ออกถึง สามจะออกสองตัวแต่ก็มีนานๆค่ะที่แตกสามตัวสักครั้งหนึ่งเนาะก็ เพื่อความชัวร์ดีกว่าสองตัวก็อาจจะชัวร์กว่าเนาะค่ะแต่ว่าที่เคยเข้าก็สามตัวตรงสามตัวโต๊ดก็เข้ามาแล้วสำหรับเลขปฏิทินจีนเงินล้านหรือว่าปฏิทินหลวงปู่สวงหรือว่าปฏิทิน แม่ต้นเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันค่ะทั้งสามสำนักว่าเป็นยังไงเหมือนกันตรงไหนเนาะค่ะ มาเปรียบเทียบปฏิทินทั้งสามสำนักให้ท่านผู้ชมได้ดูพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงปฏิทินจีนแม่ต้นแล้วก็ปฏิทินจีนเงินล้าน ตัวเลขตรงงวดค่ะถ้าเทียบตัวเลขตรงงวดของทั้งสามสำนัก จะมีที่เหมือนกันก็คือ ปฏิทินหลวงปู่สวงกับปฏิทินจีนแม่ต้นค่ะเหมือนกันอยู่ที่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้า ตรงงวดค่ะ แต่ถ้าดูรวมกันเลยทั้งตรงงวดและข้ามงวด ตัวเลขที่เหมือนเหมือนกันเนาะค่ะก็จับมาให้ดังนี้ค่ะ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกแปด เก้าแปด หกสี่ เก้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ สำหรับตัวเลขที่ซ้ำกันเหมือนกันของทั้งสามสำนักเนาะ ค่ะที่มันเหมือนกันค่ะ ก็มีประมาณนี้ เลขปฏิทินทั้งสามสำนักค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบได้ค่ะ นี่ค่ะมีประมาณนี้ค่ะ ครบถ้วนเรียบร้อยค่ะสำหรับเลขปฏิทินทั้งสามสำนัก ก็สรุปให้ได้ ชมได้ทราบชัดเจนว่าเลขไหนที่มัน เหมือนกันเลขไหนที่ไม่เหมือนกันเนาะค่ะก็ฝากให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะมันเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะผิดถูกอันนี้เราก็ไม่ การันตีไม่ได้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัดสินใจเอาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมช่องเขยอีสานใต้ขอให้ท่านโชคดีมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเงินนะคะสวัสดีค่ะ